อู้พาสต้าร้อนๆน่าอร่อย แล้วเราต้องใช้อะไรกินล่ะ แปรงหวีผมเหรอ ได้อยู่นะ และของฉันเป็นไม้จิ้มฟัน เธอเห็นเมื่อกี้ไหม ฉันว่าเราควรกินได้แล้ว แต่ก่อนจะเริ่ม ขอหวีผมก่อนนะ เออเออ ผมฉัน มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ เอาไปห่างๆเลย มันตักเส้นพาสต้าได้ดีเลยล่ะ เต็มปากเต็มคำแน่ๆ ทำให้ฉันกินให้หมดใช่ไหม อืม อร่อย ฉันก็หิวเหมือนกัน ไม่ชอบมะนาวเลย โอลิเวียตักเอาตักเอาเลย ส่วนนิกนั้น อีกแค่คำเดียว อันนี้มา เข้ามาในปากฉันเจ้าพาสต้า เยี่ยมเลย ฉันยังไม่ได้กินสักคำ เรียบร้อย พาสต้าเล็กๆหนึ่งเส้น อร่อยแฮะ โอ้ มันติดฟันฉัน ดีนะที่มีไม้จิ้มฟัน ว้าว อะไรน่ะ ฉันกินไปตอนไหน มายังไงเนี่ย ทำไมทำตัวน่าขยะแขยงงี้นิก ต้องแบบนี้สิ ขนมไงล่ะ ไหนดูสิว่าจะได้อะไร ตะเกียบ ฉันโอเคกับมันอยู่นะ ตาฉันบ้างล่ะ ตะหลิวเหรอ ตักขนมได้เยอะเลยนะ ว้าว มาเพิ่มน้ำตาลกันเถอะ ไม่เอาน่ายากกว่าที่คิดแฮะ เหมือนพวกมันโดนเนยเคลือบไว้เลย แค่อยากกินนิดหน่อยเองอะ โอลิเวียต้องไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่ๆ อันที่จริงเธอตักได้เยอะมากเลย ใครจะว่าเธอล่ะ อืม หวานและอร่อยมากเลย ฉันกินได้ทั้งวันเลย ฉันว่าฉันทำได้ ว้าว ระวังนะโอลิเวีย เธอคงไม่อยากติดคอหรอกใช่ไหม และฉันก็ยังไม่ได้กินสักเม็ดเลย อะไรนะ เธอกินหมดแล้วเหรอ อย่าดูถูกฉันสิ พอที เอาแบบนี้แหละ ขนมมาแล้วจ้า เยี่ยม เลอะเทอะไปหมดแล้วนิก นายจะปล่อยมันทิ้งแบบนี้เหรอ โอลิเวีย เฮ้ยดูสิ ร้านอาหารกินเร็วเหรอ ต้องสนุกแน่เลย หรือเปล่านะ โต๊ะดูดีเลยล่ะ พนักงานเสิร์ฟอยู่ไหนเนี่ย ฉันอยากจะสั่งทุกอย่างแล้ว โอ้ พนักงานเดินเร็วมากเลยแฮะ รู้สึกกลัวเลยอะ เรายังไม่ได้สั่งอะไรกับเขาเลยนะ เธอสั่งมาเหรอ ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในพายุทอร์นาโดเลย ทุกอย่างที่นี่เคลื่อนที่เร็วมาก พร้อมหรือยัง โอ้เย่สปาเกตตี้ร้อนๆ สาวๆ ถือส้อมให้พร้อมนะ ไม่อะ ฮะ เลอะเทอะนะ และเริ่ม เต็มไม้เต็มมือเลยแคลร์ เลอะเทอะแต่อร่อย เอมิลี่กำลังหมุนส้อมวนไปเรื่อยๆ ใครจะชนะกันนะ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง ดูที่หมุนนั่นสิ กระเด็นหมดแล้ว ฮ่า ฉันเรียกนี่ว่าก้อนพาสต้า ใช่ เหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหม พร้อมลุยต่อไหม เฮ้ย ฉันรู้จักมันนะ ฉันกินทุกเช้าเลยแหละ เธอน่าจะนึกออกว่าฉันตื่นเต้นแค่ไหน มาเริ่มการแสดงกันเถอะ อย่างน้อยเอมิลี่ก็ดูอยากกิน มันก็แค่กล้วยอะ เธอเป็นลิงเหรอ เธอไม่ได้มองนี่ อืม มันก็อร่อยดีนะ ดูนี่ซะสิ ดูเหมือนฉันจะเสร็จก่อนนะ ฉันคิดว่าเอาอยู่นะเนี่ย ทำไมไม่เริ่มก่อนล่ะแคลร์ <gasps> คอนชิปสามเหลี่ยมแสนอร่อย รสชาติจะเป็นไงนะ ทางเดียวที่จะรู้ อ่ะ ค่อยๆกัด ดูสิว่าฉันสุภาพและมีมารยาทแค่ไหน ใครเขากินชิปแบบนั้นกัน ทำไมฉันต้องมาได้มะนาวเพียวๆด้วยเนี่ย ไม่ชอบของเปรี้ยวเลย เอาละยังไงก็ต้องกินสินะ เย้ย โอ้เปรี้ยวเวอร์ ดูเหมือนรอบนี้ฉันชนะนะ บ้าจริง ฉันหยุดกินไม่ได้เลยเนี่ย ทั้งเค็มแล้วก็อร่อยสุดๆ อดที่จะเอาใส่ปากไม่ไหวแล้ว ระวังด้วยนะแคลร์เดี๋ยวปวดท้องหรอก ไม่ต้องกินแบบผู้ดีแล้วสินะ แล้วก็หมดแล้ว เฮ้ยแคลร์หืม อยากเห็นอะไรเจ๋งๆไหม ลองดูสิว่าหน้าฉันเป็นไงตอนกินมะนาว โอ้มันดูไม่แย่เลยนะ ขอลองได้ไหม ไหนดูสิว่าหน้าเป็นยังไง บ้าจริง เปรี้ยวสุดๆเลย แต่แค่ขยับมือ ไม่ มันเปรี้ยวเกินไป สีหน้าเปลี่ยนหรือยัง แล้วนี่ล่ะ ฉันยอมแพ้แล้ว พร้อมไหม เดี๋ยว เธอแก้มันได้เร็วไหมอ่ะ ฉันชอบมัน อี อะไรกันเนี่ย จูลี่ไม่ได้ดูอยู่ใช่ไหม เยี่ยม เพราะฉันจะทำการสลับสักหน่อย เกือบได้แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วทุกคน ยอดเยี่ยมเลย มาต่อกันเถอะ ไม่เปิดของเธอล่ะจูลี่ เอ้าอะไรอะ แล้วของฉันล่ะ ช็อกโกแลต ไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้านี่มีกลิ่นยังไงนะ ว้าว จมูกฉันแทบพังแน่ พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม เริ่ม นั่นแหละสาวๆ เลียให้หมดเลย โอ้ ระวังจมูกด้วย จูลี่กินวาซาบิแบบเชี่ยวชาญเลย และแคลร์ก็ตามอยู่ไม่ห่าง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำต่อสิเกือบสำเร็จแล้ว โอ้เผ็ดจัง ฉันยกจานขึ้นมาดีกว่า เรียบร้อย แต่ปากฉันรู้สึกแปลกๆจัง โอ้ จูลี่ เธอโอเคไหมอะ <gasps> ใครก็ได้เรียกรถดับเพลิงที เพราะตรงนี้มีไฟไหม้อยู่ อดทนไว้ มาช่วยแล้ว ว้าว โฟมเยอะไปนะ แคลร์ทำได้ดีเลย โฟมหนามาก มาต่อกันดีกว่า โอ้เย่ช็อกโกแลต ว้าว เค้กดูน่าอร่อยมากๆเลย รสสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ หรือเชอร์รี่ล่ะ มีใครรู้บ้าง เฮ้ย เธอยังไม่ดูการ์ดของเธอเลย คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย หงายการ์ดคุณเลย เย้ ฉันจะได้ชิมเค้กชมพูปิ๊งนี่ นี่วันเกิดฉันแน่เลย เพราะฉันจะได้กัดเค้กคำใหญ่ โชคร้ายจริงๆ นั่นหมายความว่าเควินจะไม่ได้กินอะไรเลย เสียใจด้วยนะเพื่อน ขอโทษนะ ฉันขอขยับเค้กนี้ให้เข้ามาใกล้อีกหน่อย เฮ้ย ฉันว่าเธอได้แค่เลียทีเดียวนะวิกกี้ ไหนดูซิด้านไหนอร่อยกว่ากัน โห เธอหายเข้าไปในเค้กเลยนะโซเฟีย นี่ ขอฉันกินสักคำนะ นะนะ ได้เลยเคฟ ทั้งหมดเนี่ยฉันยกให้ ตุ้ม ไปเลย โธ่เควิน ดูไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย ใครก็ห้ามหัวเราะเยาะซูเปอร์แมนนะ แหม เธอก็สมควรโดนแล้วโซเฟีย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยเช็ดแว่นฉันหน่อย ฉันมองไม่เห็น